สวัสดีค่ะนะคะ สวัสดีแม่ๆทุกๆท่านเลยนะคะ ตุ้ยนุ้ยนะคะ ได้มาร่วมนะคะ เป็นเกียรติให้กับพี่เบนซ์นะคะนะคะ เป็นเกียรติให้กับพี่เบนซ์กันค่ะนะคะแม่ๆนะคะ นี่นะคะ อันนี้ก็นะคะสถานที่แห่งนี้นะคะ ก็จะเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะคะ ของชาวช้างนะคะ ที่เคารพนะคะสักการะบูชานะคะ เรียกว่าวงเวียนประคำช้างกันค่ะแม่ๆนะคะ ก็จะเป็น นะคะ รูปปั้นงานเสมือนนะคะ กับชาวช้างกันเลยนะคะ อันนี้เก็บคลิปนะคะ เก็บภาพเด็ดๆโอ้โหนะคะก็มีนางรำมาด้วยนะคะล้วนแล้วก็สวยงามเลยนะคะ
ยิ้มหน่อยลูกยิ้มหน่อย
พี่นุ้ยมาพร้อมกับนะคะ บัวบานด้วยนะคะ
มองกล้องมองกล้อง
นี่ค่ะนะคะ นี่ ก็ขอสักการะบูชานะคะแม่ๆนะคะ สิ่งที่ทุกคนบนบานศาลกล่าวไว้นะคะ พอได้จริงอย่างที่ตั้งใจไว้นะคะ ก็จะมา เซ็นของไหว้นะคะ อย่างที่เห็นกันเลยนะคะ จะเป็นพิธีนะคะของบ้านเราจะเป็นอย่างนี้กันเลยนะคะ เป็นติดกับซุปตาด้วยนะคะ ก็มีพลายนิ้งหน่องพลายเป๊ปซี่นะคะ น้องพูนทรัพย์นะคะ น้องนำโชค บัวบานนะคะ แล้วก็น้อง นาโนนะคะน้องนาโนนะคะ ที่อยู่ ที่มาในวันนี้กันค่ะแม่นะคะ ฝากติดตามนะคะเป็นกำลังใจกันด้วยนะคะนะคะ ถือว่านะคะโชคดีมากๆเลยนะคะ ตุ้ยนุ้ยนะคะอยู่ใกล้พี่เป๊ปซี่นะคะ ไม่ตื่นตระหนกเลยนะคะ ดีใจมากนะคะดี หนึ่งสองสามสี่ห้าหก หกเชือกนะคะ ดูสุบเขา ดูตัวนี้สุบเขา อากาศเริ่มร้อนแล้วนะคะ <laughs> ก่อนต้นเตรียมพร้อมนะคะเตรียมพร้อม คนขี้อายนะคะ ค่อนข้างที่จะขี้อายนะคะ อันนี้ก็จะเริ่มพิธีนะคะ คือองค์พระครูประคำนะคะ
บนแล้วก็เออ เราบุญตามความนบนดอนแล้วก็เราอ่อนจ่าอ่อนง้อยในที่ช่วยปกปักรักษาเราเราบุญนานาอ่อนบุญนาทีดูพระองค์ผู้กรรมพระโมทโมหลวงทั้งเชียงคะเชียงคานเชียงสงเชียงสีสีนรงจังวางภูเขามาช่วยโปรดปรานประทานพรให้ เอฟ ซี ทุกท่านหรือคนเลี้ยงช้างหรือคนไม่เลี้ยงช้างก็ขอให้ อยู่ดีมีสุขจะเจ็บจะไข้ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญอ่าก่อนเจ้าวอล้อกาจะอันที่ขัดที่ขวางมันเต้นดูหลายแต่นลองกันจีก่อนก่อนเจ้านี่มันมีสีสุขธรรมาค้าขึ้นตอนสุขทุกข์ได้ยากเด้อก่อนเจ้าอันจาแล้วเนี่ยเอฟซีก็อันจาแล้วก็จะพิจารณาก่อนบุญนาทีจะเอาดีกันอัน เราจู เอาบนโดนแล้วก็ไอ้บุญจาแล้วก็อันเรา เจริญก้าวหน้าที่เรื่อยๆเด้อสาธุสาธุสาธุ
สาธุค่ะแม่ๆนะคะ สาธุนะคะ โดยเนยมาวันนี้ด้วยนะคะ ก็ขอให้มีแต่สิ่งโชคดีนะคะเข้ามาในครอบครัวเช่นกันนะคะ สาธุสาธุค่ะนะคะ เนี่ยมาอยู่ข้างหลังกันบ้างนะคะนะคะ เหมือนเต้ยนุ้ยจะตื่นตื่นนิดหนึ่งค่ะแม่ๆนะคะนะคะ
ก็มาแก้บนนะคะ
เจ้าทิศเจ้าทานพี่คนสถิตกรรม ขออนุญาตบาดคำยาสาบาดทอง
ร้อนนะคะอากาศร้อนเลยนะคะ ตอนนี้ก็จะเป็นพิธีนะคะรำแก้บนนะคะ ก็มีน้องน่ารักนะคะ
สารประกรรมมาโอกา ย้อน
แม่มูจะกัน
เตรียมของมาเส้นไหว ให้พอ
ในตุ้ยนุ้ยร้อนเหรอนะคะมาอยู่ข้างหลังพี่เป๊ปซี่เนี่ยนะคะ อืม
ทำน้ำอยู่ ภายอันจะ บาดนี้ลุล่วงพ้นพิธีใหญ่บวงสรวง ฮอดเวลาเสี่ยงดวงทวยผลดีหรือร้าย เบิ่งคางไก่นี่แล้ว โค้งงามตามความเชื่อ
ร้อน
ความหมายคือดีเหลือล้น คนกับช้างสิค้ำคูณ
โศกร้อนเหรอ เด็กๆร้อนกันนะคะ ใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ
เออเพราะว่ามันห่อน เออห่อนแห้ง เออบางคนดูได้บางคนดูไม่ได้ อาทิตย์ด้วยก็งงกันหน่อยนะ
ร้อนตัวนี้ซบพี่เป๊ปซี่เลยนะคะ ร้อนมากค่ะแม่ๆนะคะ ตอนนี้ก็เป็นช่วงนะคะเก้าโมงเกือบสิบโมงนะคะ อากาศค่อนข้างร้อนนิดหนึ่งนะคะ
เรากดแชร์ให้หน่อยทุกคน กดแชร์ดูก่อน
ร่วมยินดีด้วยนะคะนะคะ ดีใจมากๆนะคะ ดีใจกับนะคะ ชาวช้างที่ได้เข้าโครงการจริงๆค่ะแม่ๆนะคะนะคะ ขอให้ตุ้ยนุ้ยนะคะ มีโอกาสนะคะ แล้วก็นะคะ มีโอกาสได้นะคะ เป็นส่วนหนึ่งให้กับเขากันด้วยนะคะนะคะ
ได้แล้วสงกรานต์ ไม่ร้อนบ่อเลยวิ่งไปวิ่งมา
สุดยอดเลย สุดยอดเลย
เออ ถือไปให้พี่เขากินด้วยลูก สงกรานต์ถือไปให้พี่เขากินด้วยไป หน้าแดงหมดแล้วสงกรานต์
บ่ดำดอกบ่ดำดอก
อ่ะดูดูดูลำเลยได้ไปขึ้นลำโพงลำโพงกันนะลูก
ตกลงดูได้ ภาพชัดเสียงชัดนะปกตินะทุกคนร่มบังไม่เคียวร่มขึ้นอีกหน่อยอ้าวโอเค โอเคนะคะทุกคนโอเคค่ะแต่ร่มบังได้ได้ได้ภาพชัดเนาะโอเคโอเค
อ่ะเดินเลย
เอาละมะพอดี
ดูกันแล้วคนคนอยู่นั่นแล้วกันดูพี่เจ๊งมาอยู่กับพี่จองนู้น
เออแล้วเรา
พี่เจ๊งก็อยู่กับพี่น้อง
โซนนั่นเด้โซนนั่นเด้ หลังจากที่เสร็จแล้วนะคะนะคะ จากการร่วมยินดีนะคะ ทั้งสองเชือกนะคะ ก็ มาแล้วนะคะ มาอยู่ที่บ้านพี่เป๊ปซี่ก่อนค่ะแม่ๆนะคะพี่เป๊ปซี่ก็ ยังอาบน้ำอยู่นะคะ เนี่ยนะคะ แม่นะคะ สาธุสาธุนะคะ สาธุในครั้งนี้กันด้วยนะคะ ขอให้ถึงคิวของเราสักทีกันค่ะนะคะฝากกดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะคะนะคะ กับซับนะคะกับ คลิปในวันนี้ด้วยนะแม่ๆนะคะนะคะวันนี้ก็ สวัสดีค่ะนะคะ